สารพันข่าวสารวันนี้ พระสงฆ์พาหมูป่าเดินบิณฑบาตหาค่าอาหารที่จังหวัดชลบุรี โครงการสปริงนิวอาสาต่อเติมฝันปั่นความรู้ปีสามร่วมสร้างอาคารเรียนให้น้อง ที่โรงเรียนบ้านสองคอนอำเภอภูเรือจังหวัดเลย แล้วมาปิดท้ายนี่แหละเมืองไทย จะพาไปเที่ยวสัมผัสวิถีชุมชนกะเหรี่ยง พร้อมชมความสวยงามของสะพานซูตองเป้ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวค่ะ
Thailand Only ที่นี่ที่เดียวครับ สวัสดีครับคุณอุศนีครับ
สวัสดีค่ะ คุณรุ่งโรจน์นะคะ
สัปดาห์หนึ่งเจอกันสักครั้งหนึ่งนะครับ
พอแล้วค่ะ แค่นี้เจอกันพอแล้วค่ะ
น่าจะจัดรายการสักเดือนละครั้งเนาะ
ไม่คือเจอคุณพี่เจี๊ยบเนี่ยพอแล้ว แต่อยากเจอคุณผู้ชมทุกวัน
อ๋อ
คือเบื่อหน้าพี่แล้วว่างั้นเถอะ
รู้สึกเหมือนกันเลยนะครับ ถ้างั้นเราไปเจอกันกับข่าวสารที่นำมาเสนอวันนี้ดีกว่า
<chuckles> อ่าอ่าวันนี้มีอะไรมีอะไร
ไปเริ่มเรื่องแรกนะครับ พาไปทำบุญกันก่อนเลยนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับที่นั่นเนี่ยเขาพบพระสงฆ์นะครับ
ดีค่ะ มีอะไรคะ
เดินบิณฑบาตพร้อมกับหมูป่า
เหรออยู่ด้วยกันเดินคู่กันเนี้ยเหรอ
ใช่สิถ้าเขาเดินคนละทิศเขาจะอยู่เจอ
เออแปลกดี <chuckles> แล้วยังไงต่อประเด็นมันคืออะไรคือยังไง
มีข้อแม้นะครับ ไปพบที่ตลาดเมืองชลบุรีนะครับ
ค่ะ
เพื่อหาค่าอาหาร
อืมบิณฑบาตค่าอาหาร
นะครับพร้อมกับเสนอให้แจกหมูด้วยนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตัว แต่มีข้อแม้
อืม ว่า
ห้ามฆ่า ห้ามขาย รวมถึงขยายพันธุ์ด้วยนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเราไปติดตาม
เออเป็นยังไง อยากเห็นหน้าตาหมูอ่ะหมูป่าไม่ค่อยได้เห็นหมูป่าเฮ้ยลายมันเป็นอย่างนี้เหรอพี่เจี๊ยบหมูป่า
เรื่องที่ว่านี้กันนะครับนี่ อ่ะลูกลูกหมูป่าครับ
เหรอลายสวยเนาะ
แรกๆก็จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วโตมาก็จะเป็นสีเหมือนแม่มัน
อ๋อลายมันหายไป
นะครับพระวิชัยนะครับ วิชโย พระลูกวัดนะครับ วัดใหม่คูมอน
<chuckles>
ตำบลหัวไทรนะครับ
น่ารัก
อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา
ค่ะ
ซึ่งมาจำพรรษานะครับ ที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองชลบุรีนะครับ ได้พาหมูป่าชื่อว่า
ค่ะ ชื่ออะไร
แม่มารวย
ชื่อมันใช่ไหม
และลูกชื่อเงินล้านนะครับ มาบิณฑบาตหาอาหารบริเวณตลาดบ้านสวนอำเภอเมืองชลบุรีนะครับ
อืม
เพื่อนำไปเลี้ยงหมูป่าอีกประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดตัว
โอ้โหทางพระวิชัยท่านเลี้ยงเอาไว้อยู่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดตัว
จดเอาไว้ใครใจบุญ
ทำไมเกี่ยวอะไรจุดอะไร
ผลบุญอาจจะสะท้อนได้
โอเค
สามตัวตรงๆอ่านะครับพร้อมกับติดป้ายแจกหมูให้กับผู้ที่สนใจด้วยนะนี่อย่างที่เห็น
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง <chuckles> อันนี้ไง นี่ไงติดเออแจกหมูฟรีเนี่ย
โดยมีประชาชนนะครับให้ความสนใจอย่างมากเลยนะครับ
ค่ะ
พระวิชัยเนี่ยบอกว่าแม่หมูป่าชื่อว่ามารวยนะครับ มาจากการไถ่ชีวิต ขณะที่กำลังจะเข้าโรงฆ่าสัตว์
อืม
เมื่อนำมาเลี้ยงก็ออกลูกหลานจำนวนมาก บางตัวเนี่ยชาวบ้านก็นำบริจาคให้เลี้ยง ใครที่ชอบเลี้ยงหมูนะครับ สามารถติดต่อขอมาเลี้ยงได้นะครับแต่พระอาจารย์เนี่ยเขามีเงื่อนไข
ค่ะ อืม
ถ้าจะขอไปเลี้ยงคือต้องเลี้ยงจริงๆ
ค่ะ
ต้องนำไปเลี้ยงเนี่ยด้วยความรักเอ็นดูนะครับ ส่วนแม่หมูชื่อว่ามารวยเนี่ยใครอยากได้ก็ไม่ว่ากันนะครับ
ค่ะ
เอาไปแล้วแถมเงินให้อีกแสนบาทด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ ไอ้ตัวที่มีผ้าแดงๆเนี่ย
ให้หมูแล้วแถมให้อีกแสนหนึ่งนะครับ
เฮ้ยน่าสนน่ะ
เพราะว่ามารวยเนี่ยกินอาหารตกวันละสามร้อยนะครับทั้งนี้ใครที่ใจบุญมีกำลังทรัพย์
ทำไม โอ้โฮ ค่ะ
ต้องบอกแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของกุศลบุญกุศลทางใจจริงๆนะครับ
อืม
สามารถแจ้งความจำนงนะครับ มาได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หก ห้า เก้า ห้า สี่ หก เก้า เก้า นะครับ โดยจะจัดอบรมหนึ่งวัน ก่อนมอบให้เอาไปเลี้ยงด้วยนะครับ
คืออบรมทำความคุ้นเคยไงว่าไอ้เจ้ามารวยเนี่ยมันเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายต้องกินอะไรยังไงก็แต่ลูกหมูนี่น่ารักลูกหมูป่าเพิ่งเคยเห็นน่ารักอ่ะ
เออ เออ ใช่ก็ลายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
ใครสนใจก็ติดต่อไปได้นะคะมาอีกที่อีกหนึ่งเรื่องยะลากันบ้างค่ะอันนี้ก็แปลกแต่จริงเนี่ยคือต้นกล้วยใช่ไหมมองเผินๆก็ดูไม่มีอะไรออกเครือออกปลีมาแต่มันประหลาดออกเครือเดียวเนี่ยมีสี่หัวปลี
เอาเหรอ
เอออันนี้ตีเลขได้จะจะจังๆจังๆเลยนะคะอยู่บริเวณสวนของคุณไซนะสาและอายุห้าสิบห้าปีบ้านเลขที่หนึ่งห้าสอง
อื้อหือ
หนึ่งห้าสองหมู่หก
โอ้เลข
บ้านกำปงบูเกะ นะคะที่รามัน ต้นกล้วยนี้เนี่ยนะคะออกเครือยาวประมาณหนึ่งเมตรแต่ว่าปลายเครือเนี่ยมีหัวปลีขนาดใหญ่ออกมาสี่หัวชาวบ้านบอกโอ้โหไม่เคยเห็นมาก่อนเลยก็เลยมามุงดูนะคะ
อืม
นางไซนะเนี่ยเจ้าของต้นกล้วยเล่าให้ฟังบอกตัวเองได้รับต้นกล้ามาจากสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางเอามาปลูกในสวนข้างบ้าน
ครับ
ปลูกมาสี่ปีแล้วไม่ออกเครือเป็นลูกสักทีหนึ่งเลยเอาปุ๋ยต้นยางพาราเนี่ยมาใส่ไง
อืม
ใส่โคนต้นปุ๊บต่อมาเดือนหนึ่งต้นกล้วยเนี่ยมันออกเครือแล้วก็เจอปลีสี่หัวปลีเนี่ยนะคะชาวบ้านทราบข่าวก็เดินทางมาดูความแปลกประหลาดทำให้เจ้าตัวเนี่ยต้องมีการเขียนประกาศที่โคนต้นมาเลยบอกว่าห้ามจับห้ามแตะ
หมายถึงกล้วยนะ
กล้วยสิแต่ไม่ได้เขียนว่าห้ามกราบห้ามไหว้นะอันนี้ไม่รู้กันนะคะเอาเป็นว่าก็แปลก
<laughs> กล้วย เออ อันนี้เป็นเรื่อง อ่าเรื่องของศรัทธาว่ากันไม่ได้นะครับ
ความเชื่อ อืม
สองข่าวได้ไปแล้วนะครับ
หลายเลข
สองชุดแล้วนะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปไปว่ากันแล้วแต่ดวงใครดวงมัน
ยังไม่หมดนะครับ
เอายังไม่หมดเหรอมีเหรอ
ไปต่อกันด้วยเรื่องของยักษ์กันบ้างดีกว่าไปบ้านคุณใช่ไหม
บ้านดิฉันทำไม
สมุทรสมุทรสงครามนี่บ้าน
บ้านดิฉันอยู่สมุทรปราการ
อ๋อไม่ใช่นะ
ไม่เคยจำเลยอ่ะ
อ่ะ นักชิมนะครับเขาฮือฮามากนะครับกับก๋วยเตี๋ยวทะเลชามยักษ์
ค่ะ
ชามนึงเนี่ยไซส์เนี่ยยังไม่รู้แต่ราคาเนี่ยห้าร้อยหกสิบบาท
ยักษ์เหรอ เท่าไหร่ โอ้โห
นะครับเขาบอกขนเอาอาหารทะเลสดนะครับกว่าสิบชนิดลงไปผสมกัน
สิบชนิดลงในชาม
น่าชิมน่าทานมากอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ
อยากเห็นหน้าตาแล้ว หิวแล้วเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์นะครับห้าร้อย
มันจะใหญ่ขนาดไหนเชียร์
หกสิบบาท หนึ่งชาม
โอ้โหมันเลอะเลยอ่ะ
ยังยังอันนี้
อ๋อร้านร้านเขาโอเค
หน้าร้านหน้าร้านนะครับร้านนี้นะครับเขาเปิดอยู่ริมถนนสายทางเลี่ยงเมืองนะครับสมุทรสงครามตำบลแม่กลองนะครับอำเภอเมืองมีชื่อร้านสุดเก๋เลยนะครับ
อืม ว่าว่าชื่ออะไร
ร้านก๋วยเตี๋ยวไง
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวไง
ก็ก็รู้แล้วไงแล้วไง
ชื่อเขา
อ๋อชื่อเขาเหรอ
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวไงนะครับก็เป็นร้านเพิงหมาแหงนเล็กๆนะครับไม่มีอะไรพิเศษมาก
โอ้โหดูกุ้งสิ
แต่พิเศษอยู่ในนั้น
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นะครับ ก็คือวัตถุดิบอย่างอาหารทะเลจำพวกกุ้งปู
ทานอ่ะ
ปูไข่นะครับยังมีกั้งกระดาน ปลาหมึกนะครับหอยแมงภู่นิวซีแลนด์
โอ้โหหิวเลย
มันจะใหญ่กว่าหอยแมงภู่บ้านเรา
ถูกต้อง
ใช่ไหมและก็ยังมีของทะเลสดๆอีกหลายชนิดด้วยกันนะครับจัดเอาไว้ได้อย่างสวยหรูสะดุดตาบริเวณหน้าร้านนะครับทราบชื่อเจ้าของร้านคือคุณวีระสมบูรณ์วัย สามสิบเอ็ด ปีเท่านั้นเป็นชาวอำเภอบางคนทีนะครับ
โอ้ ค่ะ
บอกว่าเดิมเนี่ยเจ้าตัวเป็นช่างซ่อมคอมพิวเตอร์
อืม
แต่ด้วยเป็นคนชอบท่องเที่ยวและชอบทานอาหาร
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าสมุทรสงครามเนี่ยขึ้นชื่อด้วยอาหารทะเลสด
จริงจริง
ก็เลยหันมาลงทุนเปิดร้านเล็กๆเปิดมาสี่เดือน
นานไหม สี่เดือน เฮ้ย คนเยอะนะ สี่เดือน
โดยได้พัฒนาต่อยอดนะครับสูตรใหม่ๆจนได้สูตรก๋วยเตี๋ยวสี่ภาค
ค่ะ สี่ภาคมีอะไรบ้าง อยากรู้
หนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวน้ำพริกอ่อง
ภาคเหนือชัวร์
ถูกต้องก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้ง
ภาคกลาง
ถูกต้องก๋วยเตี๋ยวแกงส้ม
ภาคอีสาน
ถ้าเขาไม่เขียนไว้คุณจะรู้ไหม
ไม่รู้
<laughs> เออและสุดท้ายนะครับก๋วยเตี๋ยวทะเล
<laughs> ภาคใต้นะคะ
แน่นอนครับและพิเศษสุดนะครับก๋วยเตี๋ยวชามดำ
คืออะไรอ่ะ
หรือก๋วยเตี๋ยวยักษ์นะครับเริ่มต้นตั้งแต่ราคาสองร้อยบาทไปจนถึงห้าร้อยหกสิบบาท
แต่ของเขาดีดูสิแต่ละอย่างที่ใส่อ่ะ ของแบบเจ๋งๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
แต่ไปคนเดียวทานไม่ได้นะ
ทำไมคะ
เอาคุณทานหมดเหรอคนเดียวเนี่ย
หมดหมดหมดดิฉันหมด
โอเค
จบนะ
<laughs> ก็ต้องบอกว่ายกขบวนนะครับสัตว์ทะเลมาลงในชามนี้กันหมดเลย
ค่ะ
และคัดแต่ตัวเบ้งเบ้ง
พอเถอะหิวละ
ทานเนี่ยไม่ต้องชั่งน้ำหนักปกติคุณไปกินหอยกิน
เออเขาต้องบอกโลแล้วกี่ตังไง
ปูกินกุ้ง อันนี้ไม่ต้องนะครับมีทั้งน้ำข้นน้ำใสใครสนใจไปลองทานกันได้
เออ
สมุทรสงคราม
ค่ะ สุดยอดจริงๆอ้าวพอยังอิ่มยัง ยังไม่อิ่มไปอีกที่หนึ่งอันนี้นึงนิดนึงมียักษ์เหมือนกันยักษ์กว่าพี่เจี๊ยบอีก
อะไรครับ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อชามยักษ์ ราคาย่อมๆค่ะคุณผู้ชม หกร้อยบาทนะคะ ตอนนี้โลกโซเชียลแชร์
แพงกว่าก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวทะเลเมื่อกี้อีกนะ
ถูกก็ดูชามก่อน เดี๋ยวดูชามก่อน ชื่อเขามีชื่อด้วยใบพายใจแอน ใจแอนก็ยักษ์เนี่ยใหญ่ไหมล่ะ
โอ้โห ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อันนี้ไม่ได้ใช้ภาพขยายนะ คือจริงๆ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
แล้วมีโปรโมชั่นกินฟรีอ่ะน่ากินไหมดูสิ น่ากินไหมจ๊ะ
โอ้โหมากอ่ะ
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
บอกเลย หมดอะ
<laughs> กินหมด สามสิบห้า นาทีกินฟรีไปเลยนะคะ ไปกันได้ค่ะคุณผู้ชมอยากลองพิชิตดูนะคะ ไปได้ที่ร้านครัวตุ๋นค่ะ ที่ถนนทุ่งโฮเทล ตำบลวัดเกต อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะหาไม่ยากเลยก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อืม เดี๋ยวนี้แม้แต่ ร้านอาหารของทานของกินก็ต้องมีการตลาดเข้ามาช่วยนะ
มันต้องช่วยเพื่อให้ขายได้แบบมีเอกลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อ่ะก็ลองแวะไปแล้วกันใครที่เป็นนักชิมนักทานตัวยงนะครับไม่น่าพลาดนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมานะครับจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการสปริงนิวอาสาต่อเติมฝันปันความรู้ปีที่สาม
เออ ค่ะ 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 มีผู้ใหญ่ใจดีมาด้วย
อ่ะนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ค่ะ
ครับกลับมาช่วงที่ สอง ของ Thailand Only นะครับอย่างที่บอกไว้ว่าวันนี้นะครับเรามีความคืบหน้านะครับของโครงการ
ค่ะ
Spring News อาสา
ค่ะ
ต่อเติมฝันปันความรู้นะครับรวมถึงพันธมิตรคนสำคัญ
ใช
ที่ร่วมนะครับแบ่งปันกับเรามาตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้ปีที่
่ ค่ะ
สาม แล้ว
คือ สาม ปีต่อเนื่องเลยนะคะต้อนรับเลยอยู่กับเราแล้วผู้ใหญ่ใจดีคนนี้นะคะ
ใช่ครับ
คุณธารินพุทธิวณิชผู้อำนวยการฝ่ายขายบริษัทตงวาเฮงจำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ธารินนะคะ
สวัสดีครับ
แหมนี่คนนี้ผู้ใหญ่ใจดีดูป่ามะ
นี่ ป๋าสิดู
ดูวะ
ดูเรียกว่า
ดูพี่ด้อยไปเลยอ่ะ
อิ่มบุญไง
อ๋อ
อันนี้อิ่มบุญอันนี้ก็เหมือนกัน
อะไรฮะ กินไม่อิ่ม
อิ่มอิ่มบ้างไม่อิ่มบ้าง <laughs> แต่
<laughs> อ่ะ
ต้องบอกว่าใครที่ได้ร่วมโครงการดีๆนะครับสปริงนิวอาสาของเราเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความสุขทุกปี
ค่ะ ค่ะ อืม คุ้นหน้าคุ้นตาใช่ไหม
ครับผม
ครับ
นี่เคยคุยกันมาแบบว่าเจอกันทุกปีอ่ะ
ก็ มีโอกาสได้สัมภาษณ์นะครับ
อืม
ครับ
ที่ผ่านมาคุณธารินก็มีของมาร่วมแบ่งปัน
ค่ะ
ครับ
บริจาคด้วย
ครั้งนี้เหมือนเดิมไหมคะ มีอะไรคะ
เป็นโต๊ะระดับประถมนะครับสามสิบชุดให้กับโรงเรียนครับ
อืม สามสิบ ชุดเลยนะคะให้กับโรงเรียนบ้านสองคอนที่เราจะไปที่ภูเรือที่เลย
ครับผม ครับ
โต๊ะทั้งชุดคือเก้าอี้มาด้วยนะ
โต๊ะเก้าอี้โต๊ะเก้าอี้มาด้วยครับมาด้วย
มาไหมคะอ๋อมาด้วยนะคะโต๊ะอย่างเดียวไม่ได้นะคะ
โต๊ะเก้าอี้นักเรียนทั้งชุดเลยครับ
อ่า
อ๋
มามาให้บริการให้กับ
นะครับ
อ
นักเรียนโรงเรียนที่ที่ที่ขาดแคลนนะครับ
อื
ครับ
ม
เพื่อเพื่อให้เหมาะกับสรีระของนักเรียน เพื่อจะใช้ในการเรียนให้มีความสุข
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าโต๊ะเรียนเก้าอี้เรียนแข็งกระด้างอย่างเดียวแล้วเด็กนั่งแล้วไม่สบายเงี้ยเรา
อ๋อค่ะ อ๋อมันเกี่ยวด้วยเนาะ
ของเรารองรับสรีระของของของนักเรียนด้วย
ไม่ให้เมื่อยเหมาะกับ
ใช่
ครับ
สรีระ
คืออย่างที่เราทราบกันนะครับว่าน้องๆในพื้นที่ธุรกันดารเนี่ย
ค่ะ
นอกจากสถานที่เรียนอย่างห้องเรียนเองหรือโรงเรียนเองเนี่ยจะจะไม่ค่อยสะดวกแล้วโต๊ะเก้าอี้เอง
ใช่ ก็ขาดแคลนใช่ไหม
โอ้ผุพัง
ผุพังไปหมดเลย
ใช่ขาดแคลนด้วยถ้าถามว่าความคงทนอะไรเนี่ยเขาเน้นความคงทนโต๊ะเก้าอี้ใช่ไหมครับแต่นี้เราไม่ได้เน้นเรื่องผู้ใช้ไงครับ
อืม ใช่ค่ะ
ความอ่อนโยนกับผู้ใช้นี่เป็นเป็นเป็นคนที่มีชีวิต
อื ม ซึ่งสำคัญเนาะ
เราก็ต้องมีอะไรที่รองรับกับสรีระเขาให้เรียนและมีความสุข
อืม
ครับ
เราก็ต้องการอยากให้เห็นความสุขนักเรียนทั่วประเทศครับ
อืม อื
ครับ
แล้วก็อยากจะให้เห็นผู้มีจิตเมตตาและมีใจบุญมีศักยภาพพอที่จะช่วยเหลือแบ่งปัน
ม ค่ะ
อืม
ค่ะ
มาร่วมกับสปริงนิวเนี่ยช่วยเหลือกับผู้ยากไร้
ค่ะ
อืม
เนี่ยถึงอยากจะมาอยากจะมาร่วมสปริงปีนี้เป็นปีที่สามแล้วทำไม
นะครับซึ่งยังขาดแคลนเยอะ ใช่ ครับผม
ทำไมเห็น เล็งเห็นอะไรคะ
ก็สิ่งที่ขาดแคลนใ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 นของของเราเนี่ย
ค่ะ
นักเรียนเนี่ยการศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนับสนุน เพราะว่าเป็นความรู้แล้วก็เป็นกำลังของชาตินะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเราสนับสนุนเรื่องการศึกษาเนี่ยก็ทำให้เกิดปัญญา
อืม
อืม
ก็ทั้งดีทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับ ก็อยากจะหาแนวพันธมิตรแนวร่วมช่วยกันสนับสนุนเพราะเราพลำพังอย่างเราอย่างเดียวบริษัทเราอย่างเดียวไม่พอหรอกครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าความขาดแคลนมีอีกเยอะ
อืม
อืม
นี่หน้าตาของโต๊ะเก้าอี้
คือเดินทางมาโรงเรียนเองเนี่ยก็ลำบากอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
มานั่งเรียนก็โต๊ะเก้าอี้มันก็ไม่ไม่เอื้อ
บรรยากาศก็บรรยากาศก็ไม่เอื้อที่อยากให้เรียน
อยากให้เรียนอีกใช่ไหมคะ
อืม ถ้ามีโต๊ะมีเก้าอี้ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับ
เออ เด็กเด็กก็ happy
แล้วก็เอื้ออำนวยในเออ ในการเรียนเนี่ยน้องๆก็
เรียนเด็กก็จะมีความสนุกครับมีมีมีความ
ใช่ปีปีที่ผ่านมาคุณธารินก็เคยได้ไปลงพื้นที่
ไปที่อมก๋อยนะครับรู้สึกว่าจะร้อยห้าสิบชุดตรงนั้นเยอะมาก
ค่ะ อ๋อ เนาะ ร้อยห้าสิบ
อืม
ๆเยอะมาก
อมก๋อยนี่ค่อนข้างทุรกันดารมาก
โอ้โหขึ้นลำบากเห็นเห็นเห็นคนขนแล้วก็สงสารเหมือนกันแต่ว่า
ทุลักทุเลมาก เหนื่อยเหมือนกัน
เห็น
ด้วยด้วยแรงศรัทธาก็คือปลื้มครับและอีกอย่างหนึ่งแนวแนวทางของสปริงนิวผู้บริหารบอกว่าต้องให้เป็นที่ยากไร้จริงๆแล้วก็กันดารจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเราก็ถือว่าอยากอยากไปเป็นแนวร่วมนะครับ
อื
ครับ ปี
เพราะว่า
ม
นี้
สิ่งที่คนที่กันดารหรือว่าขาดเนี่ยขาดโอกาสเนี่ยมีเยอะมากๆแต่ทางนี้จะเลือกที่มากที่สุดหรือว่า
ใช่ค่ะ
ครับ
มากกว่าหรืออะไรเงี้ย
ที่ต้องการความจำเป็น
ที่มีความ
อ่า
เร่งด่วน
จำเป็นจริงๆ
เพราะว่าเพราะถือว่าเป็นจำนวนน้อยจริงๆที่เราต้องช่วยเหลือก่อนอันดับแรกก็ถือว่าเป็นเป็นแนวทางที่ดี
อืม
ครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าปีนี้ก็รับรองว่า
อืมค่ะ
เอ่อ ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยไม่ได้น้อยไปกว่าปีที่ผ่านมานะครับ ปีนี้เนี่
ใช่
ค่ะ
ยเราจะไปกันที่โรงเรียนบ้านสองคอนอำเภอ
บ้านสองคอน
ครับ
ภูเรือจังหวัดเลยนะครับ หลายๆคนที่อยากจะร่วมหรือว่ามองโอกาสอยู่
อืม
เอ๊ะ เราอาจอยากจะมีโอกาสไปร่วมทำกับสปริงนิว
ใช่ทำบุญไปช่วยน้อง
ยังไงดีฮะ
ๆ ยังไงบ้างคะ?
ครับก็ก็อยากเชิญชวนท่านผู้ชมนะครับที่ที่ที่มีศักยภาพหรือว่าผู้ใจบุญนะครับแล้วก็องค์กรหรือว่าสมาคม
ครับ
ค่ะ
ต่างๆที่อยากจะช่วยเหลือนักเรียนที่ยากไร้อย่างที่เป็นแนวทางของสปริงนิวจัดเนี่ยครับ
ครับ
ค่ะ
ขอให้มาร่วมกันเพื่อมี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 กำลังที่จะช่วย
ครับ
สิ่งที่ขาดแคลนอีกเยอะเราก็จะช่วยได้เยอะขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม นะคะ
ถือว่าเป็นแนวทางร่วมด้วยกันแล้วก็ได้บุญได้บารมีด้วยกันด้วยกันครับผม
โอ้โฮสุดยอด
นี่โอ้ต้องขอบคุณคุณธารินด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ค่ะ
อีกหนึ่งพันธมิตรที่จะร่วมผนึกกำลังกับ Spring News ของเรา ที่ขอเป็นตัวแทนนะครับ
ใช่ค่ะ
ในการนำความช่วยเหลือนะครับ ไปแบ่งปันแด่น้องๆที่ยากไร้
ค่ะ
แล้วก็เรียกว่าเป็นกำลังของชาติในอนาคตนั่นเอง
เราจะไปกันวันที่
ครับ
สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนไปมอบของ แล้วก็ฝากนิดนึงคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธาอยากจะร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยนะคะอย่างที่คุณธารินบอกสามารถบริจาคได้นะคะ
ครับ
หมายเลขบัญชีเดี๋ยวขึ้นหน้าจอนี่เลยค่ะ
ครับ
มูลนิธิ Spring News อาสานะคะ บริจาคผ่านบัญชีธนาคารธนชาติค่ะ เลขที่บัญชีค่ะ จดเลยนะคะ เจ็ด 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 ขีด หก ขีด สอง ศูนย์ แปด ห้า สอง ขีด สอง นะคะ บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชีนะคะ อีกหนึ่งบัญชีนะคะ สอง เจ็ด สี่ ขีด สอง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ นะคะ ขีด แปด นะคะตามนี้เลย
อ่าที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอเลยนะครับ
นะคะ แล้วก็วันนี้เรามีของเล็กๆน้อยๆ
ครับ
มอบให้กับคุณธารินด้วย
อ่า ครับ
จากใจ Spring News นะคะ เป็นของเล็กๆน้อยๆนะคะตอบแทนนะคะความใจดี
ครับ เป็นหนึ่งในพันธมิตรที่จะร่วมผนึกกำลังกับเราในปีนี้ครับ อ่ะคุณจิ๊บผมรบกวน
อ่านี่นะคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
อ่า นี่ค่ะ
อ่า
พี่เจี๊ยบบอกว่าขอโต๊ะที่บ้านสักชุดหนึ่งได้ไหมเพราะว่าทุกวันนี้นั่งพื้นมาโดยตลอดค่ะ
ได้ครับผมยินดีครับ
คุณผู้ชม
ครับผม
อ่ะ ครับ ได้ครับ ขอบคุณคุณธาริน
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับงั้นเดี๋ยวช่วงนี้นะครับ เราพักกันอีกสักครู่นะครับ ช่วงหน้ากลับมานี่แหละเมืองไทยครับ
ค่ะ ค่ะ